สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แอดมินก็ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋าแอดมินก็จะพามาสรุปแนวทางลาวสตาร์นะคะ ไม่ใช่ VIP นะคะนี่เป็นลาวสตาร์ปกตินะคะออกช่วงเย็นๆนะคะออกช่วงบ่ายๆนะ แอดมินลงแค่ลาวสตาร์ธรรมดานะคะไม่ได้ลง VIP นะคะ VIP ไม่รู้ออกอะไรนะพี่น้องไม่ได้ดูนะคะ45นะคะแอดมินเจาะไม่เข้านะคะ045ตัววิ่งมาเนาะ05นะคะถ้ามี4นี่เข้า3ตัวนะในตาราง73นะคะเข้านะคะเข้าตัวเน้นตัวชอบนะคะถ้าใครได้ดูคลิปนะคะแอดมินจะติ๊กให้เลยนะตัวนี้ไม่ใช่ว่าแนวทางออกนะแอดมินเพิ่งมาติ๊กไม่ใช่นะคะ เนาะ ก็ได้เฮกันนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันต่อนะคะ สำหรับวันนี้นะคะสายวิ่งนะคะก็จะมี4 9 2 0 3 1นะคะ แอดมินให้เด่น9กับ2นะคะเด่น9และเด่น2นะคะ เด่น9นะคะก็จะมี90 91 93 94นะคะ ส่วนเด่น2นะคะก็จะมี20 21 23 29นะคะ แอดมินขอแถมคู่หนึ่งนะ13นะพี่น้อง13แต่43ก็ชอบนะไม่ตามก็ได้นะพี่น้อง แอดมินเหมือนชอบนะคะ แต่มันจับคู่ไม่ได้นะคะ เพราะมันมีแค่2ตัวเองนะคะพี่น้อง ตัวที่แอดมินชอบนะคะ เอาตัวเด่นๆก็พอนะพี่น้อง มี 93 นะคะ มี 93 93 29 20 49 นะคะ อันนี้คือตัวเด่น ตัวเด่นมากเลยนะคะสำหรับตัวที่แอดมินคำนวณนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืม ปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีแรงและกำลังใจนะคะคำนวณแนวทางตัวเลขสีสวยงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า ลาวเอ็กตร้านะคะลาวเอ็กตร้าก็มีนะแต่แอดมินขอลงในกลุ่มนะลาวเอ็กตร้าพวกนิเคเช้านะคะ เช้าบ่ายนะคะแอดมินขอลงในกลุ่มนะคะ เนาะสวัสดีจ้า